สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่นะจะมานำเสนอรถนะคะรถเก๋งอีโคคาร์เครื่อง1,200นะคะราคาน่าใช้งานนะคะคันนี้เป็นตัว Mitsubishi นะคะเป็นปี 2014 ตัวท็อปนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะเครื่อง 1.2 เกียร์ manual นะคะเป็นตัวท็อปเลยนะตัวนี้นะคะราคาขายหน้าป้ายนะคะ219,000 บาทนะคะเป็นรถสีดำนะ Mitsubishi Attrage นะคะปี 2014 นะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เกียร์ manual นะคะใครสาวกเกียร์ manual เกียร์กระปุกนะคะมาทดลองขับทดลองนั่งกันได้เลยนะคะตัวนี้นะผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ 3,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขานะคะราคาดีงามขนาดนี้นะคะมาลองเอาไปขับลองเอาไปใช้กันได้เลยนะคะตัวนี้นะจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะคุณลูกค้าค่ะไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ สภาพคันนี้นะคะบอกเลยว่าสภาพดีงามนะคันนี้นะไมล์หลักหมื่นนะคะคันนี้นะคะไมล์วิ่งเพียง 96,000 โลนะคะไมล์วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไฟหน้า multi-reflector นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะคะแล้วไฟตัดหมอก Daytime Running Light ให้ด้านล่างนะคะคันนี้นะคะมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะเป็นล้อแม็กนะตัวนี้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะที่แก้มด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะคะคุณลูกค้าขา ที่เปิดประตูนะคะเป็นโครเมียมแท้นะคะ ภายในนะคะบอกเลยว่าภายในคันนี้สวยงามนะเบาะนี่ลูกค้าท่านเก่าเนี่ยไปหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่งอะสวยงามเลยนะคะคอนโซลนะคะประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกทั้ง4บานปรับออโต้นะคะจะมีระบบ central lock นะคะ คอนโซลด้านหน้านะเป็นสีดำนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะกลมกลืนสวยงามนะคันนี้ดูดุดันมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะปรับได้เลยนะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะสวิตช์ไฟตัดหมอกนะคะพวงมาลัยนะคะสีดำ สวยงามนะคันนี้นะเป็นเครื่องเล่นนะคะ FM AUX CD คือตรงนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะคันนี้นะคะจะมีพรมกระดุมให้นะเป็นสีฟ้านะซึ่งตัดกับตัวรถสีดำบอกเลยว่าสวยงามนะคันนี้เบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะพร้อมลายสีแดงนะสวยงามนะคะ ฝ้าเพดานนะคะมีรอยหยัดอักขระนะคะตรงนี้เราสามารถลบออกให้กับคุณลูกค้าได้นะไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะ 219,000 บาทนะผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะเดี๋ยวพาไปชมคอนโซลด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะคุณลูกค้าค่ะคอนโซลด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1,200 นะมองภายนอกเนี่ยอาจจะเล็กนะกระทัดรัดนะแต่ภายในก็กว้างพอสมควรนะคะมีที่พักแขนให้ที่วางแก้วน้ำให้นะบอกเลยว่าแบรนด์หลักๆเนี่ยนะคะยังไม่มีใครทำได้อย่างนี้เลยนะคะส่วนมากเลยนะจะเป็นตัวท็อปนะคะเป็นตัวกระบะที่จะมีตัวพักแขนนะคะเป็นตัวที่วางแก้วน้ำด้านหลังนะคะ สวยงามนะเบาะเบอร์เนี่ยไม่มีรอยขาดการใช้งานหนักเลยนะเบาะสวยงามนะจ๊ะ 219,000 บาทนะคะ219,000 บาทนะคะราคานี้บอกเลยว่าดีงามมากๆเลยนะผ่อนเนี่ย 3,000 4,000 เองนะคะผ่อนถูก ผ่อนเนี่ยพอๆกับรถมอเตอร์ไซค์เลยนะแต่คันนี้คุณลูกค้าขาทนแดดทนฝนแน่นอนนะพาครอบครัวนะออกต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนะตัวนี้นะฮะเป็นระบบน้ำมันล้วนนะฮะเป็นเบนซิน โอ้โหด้านหลังกว้างมากๆนะคะด้านหลังนี่กว้างมากๆเลยคุณลูกค้าขาดูด้านหลังนะคะกว้างนะ สามารถเก็บของสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ยางอะไหล่นะถุงข้อมือแม่แรงนะอยู่ครบเลยนะคะด้านหลัง ตัวนี้นะคะเป็นไฟท้าย multi reflector นะมีกรอบโครเมียมครอบให้นะจ๊ะคิ้วโครเมียมนะคะด้านหลังเนี่ยคาดกลางขนาดใหญ่นะคะ สวยงามนะคันนี้นะ 219,000 บาทนะคะ Mitsubishi Attrage นะคะปี 2014 ตัวท็อปนะเครื่องยนต์ 1.2 Eco Car โคตรประหยัดน้ำมันเลยนะคะคันนี้นะประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ นะคะจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะนอกสถานที่ทั่วประเทศเลยนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะเรามี marketing ไฟแนนซ์เนี่ยทั่วประเทศเลยนะคะทุกจังหวัดนะอนุมัติง่ายนะคะเรามีบริการส่งรถด้วยนะคะ นะคะใครสนใจนะคะ Mitsubishi Attrage 1.2 นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง 1.2 Eco Car ตัวท็อปนะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์เอมี่ด้านล่างใต้คลิปนะคะหรือนะคะเข้ามาเลือกชมเข้ามาลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะซอยเสรีไทย 95 นะบริษัทเรานะคะจะอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะคะมุ่งหน้าไปทางมีนบุรีนะคะก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะจ๊ะ โอเคนะคะแต่วันนี้นะคะเอมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ